จริง
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบใน Brookhaven หลังใหม่ เมื่อกี้เราได้โอน้อยออกไปแล้ว
อุ้ยเอาเอา
ก็คือเจ้าของช่องก็คือจะเป็นเออผู้หาส่วนที่เหลือสามคนก็จะเป็น
เราได้เป็น ไปทุกคนไปซ่อน
ไปครับไปเที่ยวครับไปชน
เดี๋ยวนี้นับเวลาก่อนเร็วนับเวลานับกี่วิกี่วิกี่วิ
ปรับผมด้วยครับ
สามสิบวิ
ปรับผมด้วยครับ ผมเข้าบ้านไม่ได้ครับ
เอาเหรอเอาลืมปรับรูมนี่หว่า
ปรับผมด้วยครับ
พี่อุ้มรูมแล้ว
หลุยตุ้ย
เราเรารวมยัง
ปรับผมด้วยดิ
ยัง
ปรับผมก่อนเจ้าหวานผมมาบอกให้คุณ ผมบอกให้คุณปรับผมก่อน
อยู่ไหนล่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ยไอ้เปียก
อยู่เนี่ยเดินมาแล้วเนี่ย
เปียก ไม่ผม
มาริน
มารีนพี่กันบอกก่อน
โอ้ ย
โอ้โหเจ้าหวานปรับผมมาลอง
ตามาริน ไม่รูมใช่ไหมโอเค
ไปไปดีเจ้าหวาน
โอเคได้ผมแล้วอะ
เอ้าไม่รูมเหรอ
ไปผมไปครับ ผมแอบแถวๆเนี้ยแหละ
เอาใหม่ไหม
อ่าโกติไม่ต้องเอาใหม่
โอเคไป
เอาใหม่ไหม
หรอกเร็วเลย
ไม่ต้อง หนึ่ง สอง สาม
เอ้าทำไมมัน
สี่
นับ
ค้างวะ
ห้า
เลยเหรอ
หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด
ตัวเล็กได้ใช่ปะตัวเล็กได้ใช่ปะ
สิบได้ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่
หมดเลยโอ้โหเลยนะเดี๋ยวนะ
ยี่สิบห้า
ใครทำอะไร
ยี่สิบหก
มี
วะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
คนเดียวเหรออันนี้อ๋อนี่
สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า
สาม
หาแล้วนะมารีนหันไป
ทำให้เหรอฮัลโหลเดี๋ยวดิ
ลุยตุ้ยลุยตุ้ย
แป๊บนึงยังไม่ได้แอบเลย
เออแต่ว่า
ไม่ได้จ้า
ไปแล้ว
มีล็อกประตูด้วย
เอียมูยีวะมาดาจี
มันมีคนเดินผ่านผมไป
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
อะไร เปล่าเอออะไรของมารีนเฮ้ย เจอมารีนแล้ว
ไอ้จิ้วมารินอยากให้ไปเขาเห็นดิ
เจอแล้วนะครับคนแรก
ไม่รู้ตรงไหน
ขอเปลี่ยนหน้าแป๊บ
ห้ามหน้าซ้ำ ห้ามซ้ำหน้าผม
น้องน้องว่าขยายน้องว่าอยู่ไหนอ๋อโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงอัปเดต accessory
ไกลจากผมมากผมบอกให้
คุณอยู่ไหนล่ะ
ผมจะบอกทำไมอ่ะ
หากเจออะไรตัวจะเข้า
เชลิมอลิมอลีเซลิเอียมลีลีโนมอลี
ทำไมน้ำเปิด
เอ้ยมันถึงจุดห้าจุดสี่ไม่ได้เหรอมาแล้ว
ผมตัวเล็กได้ใช่ไหม ผมตัวเล็กได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ได้ ได้
ไม่ได้
เอา
ไม่ได้
ไม่ได้
แบตเหลือยี่สิบอีก โอ้ตาย
โอ้ยให้มันเล่นไปหมดเลย
อยู่ชั้นไหนบอกด้วยรายงานด้วยดิ
อยู่ชั้นห้าครับ
ไอ้เนี่ยนะ
เขามีชั้นเดียวจ้า
เขามีชั้นเดียวแล้วเขามีสองชั้นครับน้อง
เออ
เขามีสามชั้น
บัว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 
สองสามชั้นเหรอ
สาม
จริงเหรอ
บัว
พี่ว่าเขามีสามชั้นใช่ไหม
ใช่ก็ก็มีร่าง
สาม
สองมีสอง
สามข้างล่างข้างบนแล้วก็ข้างบน
แหกตาดูนะแหกตาดูนะ
หลุยตุ้ย
อันนี้อยู่ชั้นล่างปะ
แหกตาดูอันนี้คือล่างสุด
มาลีนอัดคลิปอยู่นะ
อ๋อ
พูดแบบ
อุ้ย
เออเนี่ยพูดไม่เพอกับพี่เลยเนี่ยฮะ
อะไร
เราจะไปชั้นล่างก่อน
โอเคชั้นล่างสุดก็คือเทพจะไม่มีใครเลย
อุ้ยแม่
ตอนนี้ผมเห็นใครไม่รู้ครับเสื้อเสื้อชมพูก็ไม่รู้ผมไปดูใครครับ ยืนนิ่งมากเลยครับเสื้อชมพู
มันนอนตายเลย ดู
นอนนิ่งมากเลยครับเสื้อชมพูครับ
ผมเห็นนะ
อุ้ยอุ้ย
ดูใบ
จะมีใครซ่อนอยู่ในตู้เซฟไหมนะ
ดีเจหวานคุณอยู่ข้างบนเหรอ
ตู้เซฟอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
ดีเจหวานอยู่ข้างบนเหรอเลย
ใช่
ถ้ายังไม่รู้ว่าเดือนนี้ก็ยังมีเดือนหน้า
อะไรอยู่ เออพี่ขึ้นไปไม่ได้ตายแล้ว
ถ้าเดินไปเจอปัญหาเดี๋ยวก็เจอทางออก
อ้า อย่าเพิ่งมานะ ตายแล้วตายแล้วตาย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 เอ้ย ตายแล้วตายตาย
ก็สิ้นเดือนมันช้า
ตรงนี้ไม่เนียน ตรงนี้ก็ไม่เนียนเอ้ย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเดือนใหม่
นอนตายตรงไหนดีวะ
งานไม่ทำมารำอย่างเดียว
อยู่ไหนน้องว่าอยู่ไหนบอกมาด้วยสิ
ฉันว่ามันลงตัวเต็มคาราเบลไปเลย
บอกฐานอากาศมาด้วย น้องว่าอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ระเบียงบ้านนะ
งานไม่มีแฟนให้ควง
จริงเหรอวะ โอ้ขอบคุณมาก
ควงเอวไปเลยดีครับ
เบ็ดเลย ไปเจอแล้วพี่เอา
จังหวัดบอกแล้วจังหวัดบอกแล้วลิลี่ลิลี่โดนแล้วลิลี่โดนแล้ว
ไปเลยตู
แล้วคือพี่เมื่อกี้พี่ตก
ว่าตู
ลิลี่งานไม่ใช่ไม่อย่างเดียวเลย
อ่าโอเคโอเคโอเค
ตัวนี้นะครับก็เห็นคุณแหล่แหล่นะครับกับคุณดีเจหวานนะครับ
เอ อยู่เอ้ย
เจ๊แหวนผมใส่หน้านี้ได้ไหม
จังหวัดจังหวัดไปป้องมาลิเลย
อันนี้หน้าเก่าผมหน้าเก่าผม
แล้วจะบังคับกันทำไมอ่ะ
ก็บอกแล้วเดี๋ยวสับสน
น้องกันอยู่ชั้นไหน
คุณดูผมไม่ทันนะ
อ๋อโอเคเห็นละดูแลอยู่ไหน
ไม่เห็นกึ่งอยู่
เดี๋ยวพี่ไปหา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโกงดิ
เจอหลีแล้วเจอหลีแล้ว
หลีโกงไอ้หลีโกง
อยู่แถวนี้แน่เลยใช่ไหมอยู่แถวนี้ปะอยู่แถวพี่ปะ
อุ้ยหน้าดัดฟันปากสีทองโคตรสวยอ่ะ
ใช่ไหม
หลีนู่น
ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ปะ
ผมเอาหน้านี้ได้ไหม
หลี
เอาไป
เย้ ถ้ายังไม่รู้ว่าเดือนนี้ก็ยังมีเดือนหน้า
อะไร
เอิ่ม
ถ้าเดินไปเจอปัญหาเดี๋ยวก็เจอ
อืม
อ๋อตรงนั้นใช่ปะตรงเนี้ยนะไอ้ที่เขาไอ้อุ้ย
ทางออก เจอหลีแล้วเจออีหลีแล้ว
ชั้นสอง
ไม่ไอหลีอยู่ชั้นล่าง
อ๋อ
หลีหลี
อืม
ขนมต้มยำแซ่บเป๊ะ
อ๋อ
ยอมฮะยอม
อ๋อ
ยอมแล้วเหรอ
ผมรู้แล้วว่าพี่กันอยู่ไหน
อืม
เจือนยอมยังพูดจริงนะ
อืม ดูแป๊บ
คุณเดินมาหลังบ้าน เดินมาหลังบ้าน
อ่ะบอก
มีใครโดนโป้งแล้วมั้ง
มีมี
บอกแค่เดิน
ยุ่งใช่ แล้วก็มันดีโดนโป้งไหม
อืม
มันดีโดนโป้งยัง
คนแรกเลยแหละ
ผมยังไม่โดนโป้งจังหวะเดินมาหลังบ้าน
หลังบ้านไหนวะ
จวน
อ๋อ
งานไม่ชามาลำอย่างเนี้ยสมเสียมาลงเอวตะคาราเบล
เอวเต็มคาราเบลไปเลยวัยรุ่น
อ๋อเห็นไหมบอกแล้วว่า
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเก็บเวลเบบี้เกิร์
แบตผมจะหมดแล้วอะ
ไปไปต่อไปต่อมาใครโดนคนแรก
ตัวหอมแบบคาราเมล
แบตผมจะหมดแล้ว
ลุยซี่
อ๋อ
แบตผมจะหมดแล้ว
อ้าว
ฝากฝากอัดด้วยนะ บายทุกคน
เออใครจะเล่นบอลกับผมไหมผมไม่มีนะไอลุยซี่เล่นบอลไหม
กินเสร็จคุณเล่นเลยเหรอ
ผมพักผมอิ่มผมอิ่มด้วยเออไปละ
อ้าวอุ้ยไปละ